สุขภาพดีต้องผลิตเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ คนซ่อมรถปลูกผักครับ เรามาดูการผลิตผักกาดขาวเพื่อสุขภาพกันนะ วิธีก็ไม่ยากนะทำง่ายๆ วัสดุที่เราใช้ปลูกก็มีแค่3อย่างเท่านั้นเอง เป็นอินทรีย์ 100% นะเพื่อนๆ นี่นะก็คือผักกาดขาวที่เราเริ่มปลูกมาประมาณตอนนี้ 25 วันแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูนะว่า ผัก 25 วันเนี่ยเป็นยังไง ใช้อะไรปลูก เป็นวัสดุปลูกนะเพื่อนๆ โทษนะ นี่นะเพื่อนๆ โตไวมากๆ ผักกาดขาว กรอบมากๆเลยครับเพื่อนๆ กรอบๆมันๆนะ แต่มันไม่หวานนะ ไม่รู้ว่ารสชาติคนอื่นจะเป็นไงบ้างนะ เราต้องขยับกระถางออกเพราะว่าเขาใบเขากางมาตลอดเวลาเลย โตทุกวันเพื่อนๆ โอ้โห โตแบบ นี่นะเพื่อนๆ นี่มือผู้ชายนะเพื่อนๆ ดูนะ ดูนะ นี่ เฉพาะใบเดียวนี้ก็ โอ้โห ใหญ่กับเท่ามือแล้วนะ โอ้ โตทุกวันเลยเพื่อนๆ งามจริงๆ ให้ดูภาพรวมๆนะ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 4 คูณ 6 24 แต่มันเป็น 25 4 คูณ 6 ก็เป็น 25 นะพี่ เพื่อนๆ <laughs> พี่ๆ น้องๆ ก็คือมันมีแถวเนี้ย 7 ต้น 3 6 7 ต้น 1 2 3 4 5 6 7 ต้น แถวนี้ 7 ต้น 6 1 2 3 4 6 4 24 25 ต้น 1 2 3 4 25 ต้นนะเพื่อนๆ ต้นนี้จะแปลกกว่าเขาไม่รู้ว่ามันกลายพันธุ์หรือเปล่านะเพื่อนๆ เห็นไหมต้นนี้นะ ใบเขาจะไม่หงิกนะ ใบตรงๆนะ แต่ใหญ่นะเพื่อนๆ ใหญ่จริงๆ กระถางนี้ก็ใหญ่นะ แต่ว่าในนี้มี2ต้นนะเพื่อนๆ เห็นไหมนี่ ไม่โทษนะ เห็นไหมนี่2ต้นนะ คือถ้า2ต้นอาจจะแย่งกัน เราต้องเอาต้นใดต้นหนึ่งออก แต่ว่าเขาโตเกือบจะเท่ากันแล้วนะ2ต้นนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะวัสดุที่ใช้ปลูกนะมีอะไรบ้างนะเพื่อนๆ อินทรีย์ 100% เลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูนะ มาดูว่าในแปลง โอ้โห ในแปลงนี้ก็โตเร็วนะเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ลงทีหลังแต่ก็เริ่มโตแล้วนะ คือ ดินเราไม่ค่อยดีแต่ว่าเราปรุงดินใหม่เพื่อนๆ แต่อันนี้ตายไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าจะขึ้นทุกต้นเนี่ยหลุมนี้ตาย ไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่แล้วเพราะว่ามันเริ่มโตแล้วเราไม่อยากจะไปขยับเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะ หยุดการเจริญเติบโตนะ ใหญ่ทุกที่ที่ลงกระถางแต่พวกนี้อาจจะไม่รอดเพราะว่าต้นมันแกนไงเนี่ย 3-4 ต้นอยู่ในนี้3 ต้นหรือ4 ต้นไม่รู้เนี่ยงามๆทุกกระถางเลยไหมเพื่อนๆ ใส่ตรงไหนก็งามตรงนั้นน่ะเพราะว่าดินผสมเราเนี่ยเราผสมดินได้ถูกสูตรแล้วไง ถ้าแน่นๆก็จะต้นเล็กหน่อย อันนี้เราแยกมาต้นเดี่ยวๆนะเพื่อนๆ เนี่ยเจอแล้วตัวที่มาทำร้าย นี่ แยกต้นเดียวเผื่อว่าเขาจะได้ใหญ่ แล้วก็ อันนี้จะพิเศษกับเขาเพื่อนแล้วเพื่อนๆดินหมัก บวกกากกาแฟหมักนะ คือเราจะหาวัสดุอื่นนะมาแทนดินเราก็ลองเอากากกาแฟที่หมักแล้ว สมมุติ1ถัง กับดินหมัก1ถังผสมกันแล้วเท่ากับว่าในนี้มีดินหมักกับกากกาแฟเพื่อจะดูว่า เขาเนี่ย จะเจริญเติบโตได้เท่าดินหมักเปล่าๆไหม แต่ว่าส่วนอื่นก็เหมือนกันหมดการให้น้ำปลาให้อะไรนะเหมือนกันหมดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดู วัสดุ ที่เราใช้ในการปลูกนะเพื่อนๆ นี่นะดินหมักนะเพื่อนๆ เห็นมันร่วนมากๆเลย ที่นี่จะใช้ดินหมักอย่างเดียวนะในการปลูกผัก มีเพื่อนๆถามว่าไม่หมักได้ไหมไม่หมักก็ได้แต่ว่า ไม่หมักมันจะไม่มีไนโตรเจนตอนนี้ไนโตรเจนเขาก็เริ่มจะหมดไปแล้วเพราะเราหมักมาอาทิตย์หนึ่งแล้วถ้าหมักใหม่ๆจะมีไนโตรเจนขาวดินปลูกผักจะชอบมากๆครับเนี่ยดูนะ ร่วน ดูสีของดินก็รู้ว่าพืชจะงามหรือไม่งามนะ แล้วก็ เราใช้อยู่3ตัวเองนะดินหมักนะเพื่อนๆ ปุ๋ยหมักพืชสด ปุ๋ยหมักพืชสดเมื่อไหร่ที่เขามีราขาวนะนั่นน่ะคือสุดยอดอาหารพืชแล้วนี่จะหมดแล้วเดี๋ยวต้องหมักอีกแล้วมันต้องหมักเรื่อยๆนะเพื่อนๆเห็นราขาวไหมเนี่ยแหละผักจะชอบมากนี่แหละ นี่ทั้งกระสอบขาวหมดเลยนะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆ โอ้โหคุยมันนี่ขาวทั้งกระสอบเลยนี่ นี่แหละผักจะชอบมาก ปุ๋ยหมักพืชสดอายุเขาเนี่ยจะมีราขาวประมาณเดือนนึงก็ราขาวก็จะหมดไปนะ ผักอาจจะไม่ค่อยงามแล้วแต่เอาไปทำปลูกอย่างอื่นนะได้เขาจะเหลือแต่ฟอสฟอรัสกับ โพแทสเซียมไนโตรเจนจะหมดไป เราถึงต้องหมักบ่อยๆไง และอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผักโตไว นี่แหละครับน้ำปลาหมักครับ นี่นะ แค่นี้จริงๆ 3 อย่าง ไม่มีดินหมักก็ใช้ดินธรรมดาก็ได้เพื่อนๆแต่ว่ามันจะสู้ดินหมักไม่ได้ โอ้โหเพื่อนๆก็ดูแล้วกัน วันที่ลงคลิปวันแรกนะผมก็ลงไว้นะผัก เอามาลงกระถางเนี่ย ถึงเวลาเนี่ยประมาณ25 วันแล้ว เขายังโตอยู่เรื่อยๆนะเพื่อนๆนี่นะ เคมีไม่มีนะเพื่อนๆเราไม่ใช้เคมีเลย อินทรีย์ 100% แล้วหนอนแมลงก็ไม่มีด้วยนะหรือว่าเราปลูกไม่เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันเลยไม่มีหนอนไม่มีแมลง ลองทำดูนะเพื่อนๆทำไม่ยากง่ายๆใครๆก็ทำได้นะวิธีการปลูกวิธีอะไรเราก็บอกไว้หมดแล้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมว่ามันไม่ยากไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราลองทำดูนะ ถ้าเราไม่ลอง เรามัวแต่ดูเขานะเราก็จะไม่ได้ผักกรอบๆสดๆกินนะถ้าเราลองทำ เราจะได้ผักสดๆกรอบๆมีผลดีต่อสุขภาพด้วยไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น แล้วพบกันคลิปต่อไปนะเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ